Yamaha Aerox นะครับ ตัวนี้ 155 cc นะครับผม ชุดสีสวยนะครับ ยางยังใช้ได้นะครับ มีรอยนะครับ ตามการใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับ นิดหน่อย ภายนอกสวยนะครับ ทั้งคัน ชุดสียังเงาอยู่เลยนะครับ มีกล่องเก็บของให้นะครับผม กุญแจมีให้ครบ สีสวยๆเลยนะ นะครับ เดี๋ยวเอามาดู เลขไมล์ มีที่จับมือถือให้ด้วย นี่นะครับ เลขไมล์ตอนนี้ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ฟัง สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เดี๋ยวเช็คระบบไฟ อันนี้ไฟเลี้ยวซ้าย หน้า หลัง อันนี้ ไฟเลี้ยวขวานะครับ หน้า และหลัง แต่มันจะมีผ่าหมากด้วยนะครับ ถ้ากดขวาแล้วกดซ้ายลวดไปมันจะเป็นผ่าหมาก มีผ่าหมากให้ด้วย อย่างแจ๋ว ระบบแต่นะครับ ติดนะครับ ไฟสูงไฟต่ำนะครับ ติดหมด นี่นะครับ โอเค ก็ถ้าสนใจก็มาดูนะครับ รถได้ที่คูบอน27 นะครับ อยู่ตรงหน้าแยก10เลย ร้านเราอยู่ตรงข้ามท็อปนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ลืม รีวิวไป ก็จะมีนะครับ เป็นช่องเก็บของ ข้างหน้านะครับ แล้วก็มี ที่ชาร์จแบตนะครับ แล้วก็ส่วน ถังน้ำมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ใต้เบาะ ขนาดใหญ่นะครับ เก็บของได้เยอะนะครับผม โอเค แล้วก็ ร้านเรานะครับ จะอยู่ตรงคูบอน27 นะครับ หน้าแยก10เลย จะอยู่ตรงแยกพอดีนะครับ จะมีร้านกุ้งเผาด้วย ครับผม แต่วันนี้ปิด พรุ่งนี้เปิดนะครับ ตรงข้ามท็อปในซอยคูบอน27 เลย นี่นะครับ ร้านเราอยู่ตรงนี้ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ